สวัสดีครับ สวัสดีกับร้าน man car audio อำเภอหนองสองห้องนะครับ ผมมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ ตู้มาสด้าสามนะครับ นี่นะครับผม มาสด้าสามนะครับ ผมมาชมนะครับ ผมงานดิบนะครับ ผม ออกแบบ โปรแกรม SketchUp นะครับ นี่นะครับ สามดี นะครับผม แล้วก็มาเป็นแบบนี้นะครับผม สิบนิ้วนะครับอของกาวซีโร่นะครับผม สิบนิ้วกาวซีโร่นะครับ นี่นะครับ สิบนิ้วกาวซีโร่แม่เหล็กร้อยห้าหกนะครับ กับตู้แบนพาร์ท ออเดอร์สามนะครับผมสามห้องนะครับผมแบนพาร์ทสามห้องนะครับเช่นเคยนะครับ แรงๆดัง ๆ ความถี่กว้างๆนะครับ ผม เบสพอๆนะครับ ผม ต้องตัวนี้เลยนะครับ ออกแบบโปรแกรมด้วยโปรแกรม Bass Box Pro นะครับผม นี่นะครับผมงานตัด ซี เอ็น ซี นะครับผม กับผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาครับ ร้าน man car audio อำเภอหนองสองห้องนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า หนึ่ง แปด แปด หก สอง เก้า นะครับผม สวัสดีครับ